สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat นะครับ EP นี้เราจะมารีวิวซีรีส์จาก Disney Plus ที่มีชื่อว่า Ahsoka นะครับ Ahsoka เนี่ยมันเป็นหนึ่งในซีรีส์อยู่ใน เรื่องของ Star Wars เนาะ จริงๆต้องบอกว่า Star Wars เนี่ยเขามีซีรีส์แบบมาสักพักหนึ่งละ มีทั้ง Mandalorian ใช่ปะมีอะไรอีกอะมี Obi-Wan อย่างเงี้ย อีกเรื่องนึงเราจำชื่อไม่ได้แล้วอะซึ่งแต่ละเรื่องที่ออกมาในอย่างกับ Mandalorian อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมาก แต่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยกับ Star Wars ความเป็น Star Wars อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ drop ไปพอสมควรนะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเราเชื่อว่าเด็กหลายคนที่โตมาในยุคนี้น่าจะไม่อินกับ Star Wars แล้ว มันอาจจะเพราะด้วยเหตุผลของความที่แบบ Star Wars มีความเป็นเหมือนลิเกอวกาศระดับหนึ่งอะบทพูดอะไรต่างๆมันดูแบบ มันดูเชยมันดูโบราณมากอย่างเงี้ยแล้วก็ costume หรืออะไรพวกเนี้ยเรารู้สึกว่า Star Wars เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีความแบบจินตนาการสูงแต่มันดูตกยุคอะประมาณนั้นมากกว่าเนาะซึ่ง อ่ะโอเค แล้ว ไอ้ ahsoka เป็นยังไงจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่า ahsoka เนี่ยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง หลังจบภาค 6 ก่อนจะเข้าสู่ภาค 7มันจะเป็นมีช่วงของมันอยู่อย่างเงี้ยคือเป็นช่วงที่แบบเวลาที่หายไปอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ได้ข่าวจากแฟนๆ Star Wars มาหลายๆคนนะเขาบอกว่าเหมือน Star Wars ได้มีความพยายามจะ reset จักรวาลหรือความพยายามที่จะแบบว่า ตีความออกมาใหม่ให้มันแบบให้มันดูดีขึ้นให้มันดูสมเหตุสมผลมากขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะ ก็คงจะประมาณนั้นเนาะซึ่งเราก็ยังไม่รู้สึกอย่างนั้นอยู่ดีคือณตอนเนี้ยครับ ahsoka เนี่ยมันเป็น ahsoka เนี่ยตัวละคร ahsoka เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นลูกศิษย์ของอนาคินหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอนาคินก็คือดาร์ธเวเดอร์เนาะ เป็นลูกศิษย์ของอนาคินนะครับซึ่ง ahsoka เนี่ยเขาจะไปปรากฏอยู่ในซีรีส์ Clone Wars กับ Rebel ที่มันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างภาค 2 กับภาค 3มันวุ่นวายอ่ะเอาง่ายๆคือ ahsoka คือลูกศิษย์ของอนาคินครับที่เขา ขับตัวเองอ่ะออกจากลัทธิของเจไดเพราะว่าเหมือนกับมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตัว สภาเจไดเนี่ยเข้าใจในตัว ahsoka ผิด ahsoka ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาครับซึ่ง ahsoka เนี่ยจุดเด่นก็คือเขาจะใช้เป็นดาบคู่เป็นหลักแล้วก็คือถือ2มือนะดาบคู่ถือ2มือแล้วก็ใช้ lightsaber ดาบเรืองแสงเนี่ยสีขาว ซึ่งเขาจะมีความเชื่อของเขาความชอบของเขาอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละซึ่งเราจะไม่ได้ว่าทำไมต้องเป็นสีขาวอะโอเค ถ้ามาพูดถึงตัวซีรีส์อย่างเงี้ยตัวซีรีส์มันจะมีประมาณกี่ตอนวะ6ตอนป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คก่อน ahsoka 8ตอน ahsoka เนี่ยมีอยู่ประมาณ8ตอนครับมันเป็น ซีซั่นเดียวเนาะโดยที่ตอนแรกเนี่ยจะปล่อยออกมาทีเดียวเลยประมาณ2ตอนมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ2 ถึง 3ตอนน่าจะ2ตอนครับตอนแรกคือปล่อยออกมาทีเดียว2ตอนแล้วจากนั้นก็ไล่มาสัปดาห์ละ1ตอน1ตอนอย่างเงี้ย โอเคแหละครับโดยซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนนแบบรีวิวจากเว็บ IMDb ไปเนี่ย เราว่าค่อนข้างโอเคนะ 7.7 อ่ะแล้ว ยังไงมัน work ไหมจริงๆเราต้องบอกว่าสิ่งที่เราโหยหาใน Star Wars เนี่ย เรารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Star Wars คือฉากการดวลดาบ lightsaber ครับซึ่ง Ahsoka เนี่ยในความเห็นของเราอะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากคือเอาง่ายๆคือดีกว่า เอาภาค7 8 9มารวมกันอีกอะคือเรารู้สึกว่าฉากการดวล lightsaber ฉากการดวลดาบใน7 8 9มันเป็นอะไรที่มันแบบแย่มากๆอะแล้วไอ้7 8 9นี่คือตำนานแห่งความแบบเราเรียกว่าความอัปยศของแฟน Star Wars เลยมั้งคือ เราคิดว่าเราก็เป็นแบบแฟนคลับ Star Wars แบบนี้ถ้าเกิดว่าถามเราแบบคะแนนเต็ม10เราให้ตัวเองแบบเป็นแฟน Star Wars ประมาณแบบ7 ถึง 8 คะแนนอะเรารู้สึกว่าเราผิดหวังกับ7 8 9มากเราไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ move ออกจากตระกูลสกายวอล์กเกอร์ใช่ปะล่ะแล้วอันนี้พอมาทำในเรื่องของ Ahsoka อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะคิดถึงแล้วบางคนอาจจะลืมไปแล้วซึ่งเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะ แล้วการมาของซีรีส์ Ahsoka เนี่ยมันทำให้ Star Wars มันกลับมาเป็นแบบเดิมก็คือการฉากดวล lightsaber ที่ค่อนข้างจะดุเดือดเลือดพล่านสนุกขึ้นเอาง่ายคือฉากดวลดาบมันสนุกขึ้นมากๆแล้วก็ตัวบทต่างๆอย่างเงี้ยมีความที่แบบค่อนข้างจะดีมากรวมถึงความเซอร์ไพรส์ในการกลับมา รับบทแอนาคินของเฮเดนคริสเตนเซนปะชื่อเขาชื่อนี้ปะ ใช่แล้วก็จะเห็นแอนาคินเขากลับมาในรูปแบบของ Force Ghost อย่างเงี้ย แล้ว มันมีอะไรอีกคือจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่เราทั้งชอบและก็ไม่ชอบนะอย่างแรกคือที่เราชอบอย่างที่บอกไปคือมันคือฉากการดวล lightsaber อย่างที่2คือการได้เห็นเจไดฝั่งซิธที่ดูเก่งอ่ะเพราะว่าไอ้7 8 9อ่ะฝั่งซิธฝั่งไม่ดีอ่ะดูกระจอกเกินไป แล้วก็ถัดมา ในแบบ ในฝั่งนี้คือรู้สึกว่าไอ้ตัวละครตัวร้ายแต่ละตัวเงี้ยดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ดูแบบดูน่ากลัวมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า อ่ะแล้วตรงไหนต่อที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย work จริงๆแล้วครับด้วยความที่ว่าตัวซีรีส์เนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างภาค6เข้าภาค7เนาะหมายความว่าต่อให้แบบจะทำออกมาดีแค่ไหนอ่ะมันจะถูก เหมือนกับว่าเราอ่ะจะรู้เหตุการณ์ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วฉะนั้นต่อจะให้แบบทำตอนจบออกมาแบบอลังการแค่ไหนมันก็คงจะยากมากเพราะมันจะไปขัดกับภาค7ที่มันรอที่มันแบบที่มันถูกฉายไปแล้วถูกผลิตหรือถูกสร้างขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย ก็มีประมาณนี้แล้วตรงไหนอีกที่เราไม่ชอบรู้สึกว่าบทบางตอนอ่ะมันเอื่อยไปนิดนึง เรารู้สึกว่าประมาณ EP เท่าไหร่วะ EP 3 EP 4นี่แหละมั้ง ไม่ดิEP แถวๆนี้แหละแถว EP เนี้ยเรารู้สึกมันเอื่อยไปนิดนึงมันมีความแบบ drop ลงอย่างเงี้ยแล้ว เราชอบฉากดวล lightsaber ในแบบในซีรีส์เรื่องนี้มากแต่เรารู้สึกว่ามันน้อยไปมันยังไม่จุใจอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวละครอื่นที่ผมมาอย่างเช่นแบบเอสล่าอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่า ตัวละครมันน่าจะ hype มากกว่านี้แล้วก็ยังไม่รวมถึง plot hole นะคือเรารู้สึกว่า Star Wars เนี่ยมันเป็นหนังหรือเป็นซีรีส์ที่มีความเป็นแบบ plot hole ค่อนข้างจะสูงมากๆในหลายๆอย่างเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า Star Wars ก็ยังคงเป็น Star Wars แต่แค่ปรับปรุงให้ดีขึ้นประมาณนี้อ่ะแล้ว ยังไงส่งท้ายเลยจริงๆแล้วอ่ะ Ahsoka ครับใครที่เป็นแฟน Star Wars อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าใครที่เป็นแฟนเดนตายอ่ะเราคิดว่าต้องดูนะต้องดูแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบตาม Star Wars หลักๆเขาอาจจะตามแค่ 1-9 ไม่ได้ตามภาคย่อยอาจจะแบบว่าอาจจะดู 1-9 ดูแบบดู 1 2 3 ใช่ป่ะแล้วก็ 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 แล้วก็อาจจะดู Rogue One เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้ติดตามซีรีส์เรื่องอื่นเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ Mandalorian หรือแบบ มันจะมีอะไรอีกอะ Mandalorian แล้วก็จะมีObi-Wan อะไรอย่างงี้ใช่ปะเราอะรู้สึกว่า Ahsoka เราให้ระดับความสนุกอย่างเงี้ย มากกว่า Obi-Wan มากกว่า Obi-Wan นะแต่ว่า ยังรู้สึกว่าไม่ต้องดูก็ได้ ใช้คำนี้ได้ปะ <laughs> คือในซีรีส์ที่มันออกมาก่อนหน้านี้ครับมันจะมีอะไรบ้างนะมี Boba Fett ใช่ปะมี Mandalorian อย่างเงี้ยเราอะรู้สึกว่า ไอตัวของ Ahsoka อย่างเงี้ยสนุกพอๆกับ ไอ้ Mandalorian เลยแต่เราคิดว่า ไม่ดูก็ได้นะไม่เสียดายถ้าใครที่แบบเป็นแฟน Star Wars จริงๆอะเราคิดว่าควรดูเพื่อเป็นการแบบเติมเต็มความฟินของตัวเองอะเพราะว่า Ahsoka หายไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ดูแค่หนังใหญ่อะแล้วไม่ได้ตามซีรีส์อย่างเงี้ยเราอะรู้สึกว่าจะไม่อินกับตัวละคร Ahsoka ฉะนั้น เราขอจัดให้ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ในเรื่องที่ ดูก็ได้ครับไม่ดูก็ไม่เสียดายแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Ahsoka ใครที่แบบมีความเห็นตรงไหนที่รู้สึกว่าไม่ตรงกันหรือแบบอยากจะบอกว่าเฮ้ยมันมีตรงนั้นตรงนี้ทำไมถึงไม่พูดล่ะก็พิมพ์ใส่คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะมีความตกหล่นบ้างแต่นี่คือเรารีวิวจากความรู้สึกของเราเองเนาะที่เรานั่งดู8ตอนครับแล้วก็ใครที่อยากจะหาดูนะครับซีรีส์เรื่องนี้ฉายอยู่บน Disney Plus นะครับก็ไปตามดูกันได้ตอนนี้มีครบทั้ง8ตอนแล้วแล้วก็มีพากย์ไทยด้วยเสียงพากย์ไทยไม่ได้แย่แล้วก็รวมถึงเสียงของ Hayden Christensen หรือคนที่แสดงเป็น Anakin เงี้ยได้เสียงของชาคริตแย้มนามกลับมาพากย์กันครับก็สำหรับ EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ